เกี่ยวข้าวกันครับ ข้าวงาม
โหมัน เกี่ยวนี่แล้วดูน้องเขา อร่อย อยู่บนเชียง กล่อง
มีแต่หญ้า หญ้านัก
เป็นไรนั่น
นี่ของกินบ้านเฮามาเกี่ยวข้าวนะครับ
สวัสดีเจ้ามาเกี่ยวข้าว
ข้าวกับว่าหญ้าครับนี่
ตึงเกี่ยวตึงหญ้าตึงข้าว
นึกว่าปลูกข้าวกำไม่รู้ <laughs> ก็งามอยู่นะเนี่ย นี่อันนี้ตั้งหลังนี่เป็นข้าวกำนะครับนี่ <laughs>
ข้าวก็จัดงามแต่หญ้ามันอุก
เป็นงวงเฮ็ดงามก่อนนะ เดี๋ยวไม่ตอน เราจะปิ้งหนู มาชมปิ้งหนูกันนะครับปิ้งหนูกับปิ้งป่า เขานำเขาตอนด้วยกันเนอะ อันนี้เป็นปลาตาง มะกอก ผมมะกอก มาเกี่ยวข้าวครับ อ่า เกี่ยวข้าว มีหนูหัน
ไว้นี่ก็เจ้าพวงขายเอง
ปิ้งหนูครับปิ้งหนู
เหมือนถ้า cancel ไม่ได้ก็ได้ส่วนลดในรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนจะง่ายนะทุกคนแต่สำหรับพิมพ์คือมันยุ่งยากไม่จบไม่สิ้นแต่ไตคุยกับแบบคุยกับสายการบินมา สาม วันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเขาก็บอกให้เปลี่ยนนู่นนี่
หอมเลย
แน่
ธันวาเหมือนกันนะคะ ก็เลยคิดว่าจะข้ามไปประเทศลาวนะคะทุก
เอา
โอ้
ตกใช่ไหมเอา เลย กินดิ
แล้วนะ
ตอนนู้น เขาเสียกว่าปามก็จริง อืม
เข้าใจไหม
นี่ก็ เอากันเลย อืมซุปก็ น้ำมันตาม อืม
นะข้าว
อืม
หมูปิ้ง ปิ้งหมู
มันสิ อืม
อืมคือกะ
เออเฮ้ยอืม
ความภาษาโคตรน้อยนะ
แล้วไปตั้งกล้องก่อน
ขนมเส้นนี่ของ
โอ้ซาพิวเจโน่เนี่ย
มันคือ
พวกเนาะ
อืม อ๋อ
ซาพิวหนูอะ
ปันนี่ ปั๊มหน่อย
มาหาผมเข้าไปเลยอ่ะ
อืมเข้าก็
ปลาแดดเดียว โอ้ยฮอด
เข้ามาเข้ามาก็มาหา
เดี๋ยวนี้ก็เรื่อยๆคือห้อง วันนี้ อืม
มานี่
ถูกมากบ่บาง
ไปโรงเรียน
อืม
ผลที่
อืม
เอ้าแมงวัน
สีก็
ครับผอก็ ครับด้วย
หมูปิ้ง กินก่อเกี่ยวเข้ามานี่ มาอิด
แล้วก็เกี่ยว
วางหัวหมด โอ้โห
อืม
เอวลิงก็บ่ใส่ ละทำงาน
เรื่องใส่อยู่ไหน
เฮ้ย
นี่
อันไหนหวานกำเนาะ เตี้ยวกะติกำเนาะ
น้ำเท่ากับมี
มี พริกมาไว้นี่
นี่ผู้สงสารหนู
เอ็นดู
แต่บาบุ๊บมันเข้าตายตั้งแต่แรก
อืม อืม โชว์เนาะ
มันยังบ่สุกเลย
สุกแล้ว อืม
ฟังความนำหลังแต่ว่า
ให้ก็
ผลแม่มึง
เจ็บแอว
อืม
นอนหนักเนี่ยก็
นั่นเนาะ
นี่ออม
ปามเอาน้ำมาไป โอเค
น้ำแม่ปะ ไป
ตักใส่นี่ก็ได้อ่ะ ไปป้ามก็กินด้วยแม่น่ะ
ก็จะได้ของ
อืม
เสร็จภารกิจแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเข้า เสร็จแล้ว